ป๊ามาส่งแล้วไง ป๊ามาส่งป๊าตัวใหญ่มาเหรอเอาป๊าไปส่งป๊าป๊าเอาป๊าไปส่งป๊าลงบันไดป๊าเอาป๊าไปส่งป๊าซื้อกับข้าวป๊า
ไปมาไป
เอาป๊าไปส่งป๊าซื้อกับข้าวป๊า ป๊าไปซื้อกับข้าวก่อนเอาพาเพลินเอาป๊าไปส่งป๊านะ
ปลาไปส่งพ่อลูก
เอา ไม่แล้วตลกว่ะมันเห็นว่า พอเข้าห้องแอร์มาไม่ไปเลย ไม่ไปเลย มันร้ายอ่ะไป
ทอดปลาแล้ว
ป๊าป๊าเขาจะไปทอดปลาแล้ว
ทอดแล้ว
ทอดแล้วเหรอคะเรียบร้อยใช่ไหมอ่ะ โอเค โอเควันนี้เรากินปลานิลทอดกัน
เหลือตัว
อ่ะอ่ะเอาลงมานี่อย่ามึงยังไม่ได้เช็ดพื้น
เหลือตัวหนึ่งอ่ะ ปลาเพลินไม่ให้ทอดอ่ะ
ปลาเผื่อไม่ยอมให้ทอดตัวนี้ เดินไปนะเดินไปเอามาให้แม่เช็ดตัวนั่งดีๆคนเก่งอะขอปลาค่ะขอปลาขอปลานะอันนี้เขามันเป็นอะไร เป็นปลาแซลมอนหรือเปล่าหรือปลาเท้า
เอาเอา
ต้องเอาไปทำปลาดิบหรือเปล่าวันนี้ อ้ายลงมา แม่ขี้เกียจ
แม่ไม่ยอมเช็ดสักที
พ่นสเปรย์อะโอเคป้าก็ไปป้าก็ไปโอเคแม่เช็ดตัวละ
ปล่อยปล่อย ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง มองแต่แม่อ่ะ
ไม่ต้องหรอกแม่ไม่มีอะไรให้ทั้งนั้นน่ะ
มองแต่แม่
แม่ถ่ายคลิปเฉยๆก่อนนอนอ่ะเออ
ข้างหนึ่งไปข้างหนึ่งมา ข้างหนึ่งด้วย
อ่ะไปเข้าที่นอนหวานหวานกันหน่อยขอช็อตหวานหวานหน่อยนะ ดมอยู่นั่นน่ะดมปลาอยู่นั่นน่ะปลาปลาลุกขึ้นมาเลยนะเอ้ยเอาอีกแล้วบอกเขาขอช็อตหวานหวาน นี่เหรอวะหวานอ่ะ ฮะ แม่ขอหวานหวานปลาเข้าที่นอนแล้ว
ลบลบ ลบก่อน
นี่นะหวาน
ลบลบ เอาลบก่อนลบก่อน
ขอหวานหวานนะขอหวานหวานนะ
เอาลบก่อน ลบลบก่อน
อ้าว ไป
มานี้ก่อน
เอาไปหาป๊าลุกไปหวานหวานกับป๊าก่อนเร็ว
ลุก ลุก ลุกมา เร็วลุก
เดี๋ยวไม่ได้ค่าตัวนะ
ลุกก่อนเร็วเอาเลย
เอาเปล่าค่าตัวไปแสดงก่อน action
อันนี้
มาลุก
ลุก
เออ action ลุกไปหาป๊าไปหวานหวานกับป๊า
มามามาหวานก่อนเร็ว
<laughs> อย่าไปหวานหวานกับป๊าพาเพลิน <laughs> อย่ามาข่มแม่ไป
นี่
นู่นพาเพลินแม่เจ็บแม่เจ็บ
เอาเลย
ไปหาป๊านู่น ไปนอนกับป๊าดีๆ
มานี่มา มาเบิร์มานี่มาเร็ว มา
ไปนู่นไปหวานหวานกับป๊านู่นเร็วๆเข้าที่เลยเข้าที่นอนตรงไหน
มานี่เอาที่ เร็ว
ไปนอนตรง
มาเข้าที่ก่อน มาเบิร์
ลวนแล้วไม่ต้องหวานแล้ว
มาเบิร์ มาเร็วมานี่
อดได้ค่าตัว
มา
อุตส่าห์ให้หวานกับป๋า
มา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 นี่เร็ว
เออเอออด
เร็ว
เอออด โอเคคัด ไม่ให้แล้ว
มา
ไม่ให้แล้วไม่แสดงไม่หวานอ่ะหวานก่อนนะอดนะหวานยังไง
หวาน
หวานหรือยัง
หวานยัง
หวานหวานสุดๆด้วย
หวานยังไงหวานยังไงหวานยังไง หวานยังไง
ดีๆ เอาสุดๆสุดแล้วเหรอนี่หวานสุดแล้วเหรอซบยัง
เดี๋ยวต้องด้วย
ซบด้วยซบยังงั้นอดค่าตัวนะ
ยกก่อนเร็ว
เอาเร็วซบซบก่อน
ยกยังไงไม่ใช่
ซบป้ายังไง
ยกดิ
นอนซบป้ายังไง
ยกยังไงยกยังไงยกยังไง
เร็วเทงตึ้งซบป้าก่อน ซบป้าก่อนงั้นอดนะ
ยกมา
ซบยังไง
ยกมา
เออโอเค
โอ้ย
ช่วยลูกลิงอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจทำไม่ได้ตั้งใจทำเลยอ่ะ
มึงนี่ มึงนี่จริงๆเลยแบบ นักแสดงจริงเฉยๆ
ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
เล็กๆใหม่
เอาไปเล็กๆแค่นี้ค่ะป้าให้แล้วโอเคไปโอ้โหอีตัวแสบ